วันนี้ซื้อตั๋ว 4.4 สวัสเทตั๋ว 75 นาที วันนี้จะนั่ง 512 ไปต่อสาย 7 แล้ววันนี้เราจะไปจุดชมวิวเครื่องบินที่สนามบินโชปัง
ชมวิวข้างๆนะ ไม่ได้เข้าสนามบิน
512 มาแล้ว ระหว่างที่ขึ้นรถเมล์อ่ะไอ้ตรงจออ่ะมันอยู่ไกลใช่ไหมไอ้ป้ายต่างๆที่เราจะดูว่าเราจะลงที่ไหนเนี่ยมันอยู่ไกลอ่ะ เราจะทำยังไง ก็คือดูในแผนที่อันนี้ แมปมี อันนี้คือลูกศรที่เราอยู่ แล้วที่เราจะลงก็คือตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผ่านตรงนี้แล้วปุ๊บเราก็กดออดลงได้เลย ไม่ต้องกังวลว่าอุ๊ยจะถึงหรือยังจะต้องไปดูป้ายอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างนี้ ก่อนลงเราก็กด มันมีคนกดยัง กดดิ
อ๋อมีอยู่แล้ว
นี่ไงลูกศรก็มาถึงแล้ว เราก็ลงได้เลย อันนี้คือปุ่มกดเปิดประตู ถ้าไม่กดมันก็ไม่เปิดนะ ดูออฟดิเขาเดินไปโดยที่เขาไม่รู้ว่าไปทางไหน เขาเดินเหมือนกับว่ารู้ว่ามันไปทางไหนเลยอะ <laughs> แบบเดินนำเลยอะเมื่อกี้เราตอกตั๋วไปแล้วใช่ไหมแล้วเราก็ไม่ต้องตอกซ้ำ เปลี่ยนสายได้เลยโหนี่คือการขึ้นรถรางครั้งแรกของเรา ครั้งแรกและครั้งเดียว ตั๋วที่เราซื้อนะเป็นแบบ 75 นาที เสร็จปุ๊บแล้วพอเราขึ้นมาบนรถปุ๊บเราก็ไปตอกบัตร เสร็จปุ๊บแล้วมันจะมีตัวพิมพ์อยู่ตรงนี้ มันก็จะบอกวันที่วันนี้วันที่ 9 เดือน 9 แล้วก็เวลาเนี่ยมันไม่ใช่เวลาที่เราตอกบัตรนะ มันเป็นเวลาที่หมดเวลา ใช่ว่าเราซื้อ 75 นาทีเนี่ยมันก็จะอ่านได้ว่าอ้าวตั๋วนี้มันเป็นตั๋วชนิด 75 นาที ก็นับไปอีก 75 นาที นี่คือเวลาที่ตั๋วหมด ถ้าเกิดมีคนมาตรวจตั๋วปุ๊บ อุ้ยนี่คุณหมดเวลาแล้วอะไรอย่างเงี้ย โอ้มันฉลาดอยู่เหมือนกันนะ แล้วอันนี้ก็คือเป็นบัสสายแรก คือสายแรกที่เราขึ้นน่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อเป็นตั๋ว 20 นาที เวลาตอกบัตรปุ๊บ มันก็จะนับไปอีก 20 นาทีว่าเวลานี้นะ คือเป็นเวลาที่หมดเวลาที่หมดแล้วอ่ะ ใช้ตั๋วไม่ได้แล้วนะ วันนี้เราจะมาสนามบิน แต่ไม่ได้มาขึ้นเครื่องบิน แต่จะมาดูเครื่องบินถึงแล้ว ถึงแล้วป้ายสุดท้ายของรถรางอาริยาคาโคซาก้า แต่ว่าเราอยู่ Warsaw ว่ะ ป้ายชื่อคาโคซาก้า เด็กเขามาดูเครื่องบินเหรอ เอ้า เรามาต่อแถวเด็กทำไม
หรือว่ามีครูนำนี่มีครูนำแน่นอน
มีครูนำด้วยอ่ะ
พามาดูเครื่องบินเป็นการทัศนศึกษามั้ง
วันนี้วันเสาร์นะครูเขาพาเด็กๆขึ้นรถรางต่อรถเมล์แล้วก็ไปที่อื่นอยู่นะ
เออดีมากเลยแบบเนี้ย
เราตามเขาไปไหม
จะได้เรียนรู้ชีวิต ตามไปไหน
เราตามเขาไปนะ ไม่รู้เขาไปไหนอะเราไปบ้าง เรียนรู้วิธีการขึ้นรถเมล์กับรถรางขึ้นรถสาธารณะตั้งแต่เด็กๆเลยนะไม่ต้องมีรถทัวร์ด้วยนะ
เออ
ระบบขนส่งคือเขาสะดวกมากไง ลงรถรางตรงนั้นตรงนี้เป็นสถานีรถบัสแล้วเราก็ผ่าน โอบิปุ๊บแล้วก็เดินตรงไปตรงนั้นลัดเลาะรั้วสนามบินอะตรงนั้นไปเรื่อยๆแต่ประเทศพวกนี้เขามีระบบขนส่งที่ดีอยู่แล้วไง มันก็ทำได้แต่ถ้าเกิดเป็น <laughs> ประเทศที่ระบบขนส่งไม่ค่อยดีมันทำไม่ได้หรอกมันต้องใช้รถทัวร์เท่านั้น เดินจากตรงนั้นแล้วก็เลี้ยวเข้ามาตรงนี้ ดูซิว่าจะมีคนมาบ้างไหมอุ้ยทำไมมีรถเยอะอุ้ยคนออฟดูคนดิ นั่นไงนั่นไงอยู่บนเนินอ่ะ
โอ้
อุ้ยมีคนมาเหมือนกัน
ไม่ใช่เรารู้ฝ่ายเดียวแล้วเนี่ย
ไม่เราไม่ได้รู้ฝ่ายเดียวเราไม่รู้คนเดียวอ่ะ ที่จิ้มมาวิธีการหาที่เที่ยวของจีก็คือดูในแผนที่ว่าตรงไหนมันอุ้ยนี่นี่อุ้ยเครื่องบินมาแล้ว โหรถเต็มเลยอ่ะ นั่นไงเดินดูเครื่องบิน เดินขึ้นทางนี้เลย
เกาะรั้วก่อนไหม
รั้วทำไม นี่คือเนินดูเครื่องบินหวังว่าเครื่องบินมันจะมาบ่อยนะ เอ๊ะเขาทำเนินอันนี้ให้เราดูเครื่องบินโดยเฉพาะหรือเปล่าเนี่ย ขับรถกันมาทั้งนั้นนะเนี่ย เรานั่งรถรางมาเราก็เดินต่อมา
ฝึกเด็กขึ้นรถเมล์ยังไงโตขึ้นก็ต้องขับรถ
เดี๋ยวเครื่องบินจะมาทางนี้ ว้าว สวยมาก คนทยอยมาเรื่อยๆเลยอะ แสดงว่าก็ popular อยู่เหมือนกันนะเนี่ย ในสถานที่ที่จี๊ดจิ้มมา ขี้เกียจรอลำที่สองแล้ว เดี๋ยวไปจุดอื่น เมื่อกี้ยืนรออยู่ตรงนี้ ไม่มาสักที เดี๋ยวเราเดินตรงไปเรื่อยๆ แล้วก็เลี้ยวซ้าย ในแผนที่มันจะมีจุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง เดี๋ยวลองไปดูกัน ว่าจะ work ไหม เดินนะเดิน คนอื่นเขาขับรถนะ มีรถผ่านทุ่งด้วยว่ะ วิ่งผ่านทุ่งได้ด้วย แสดงว่าเขาก็ขับไปดูวิวเหมือนกันนั่นแหละ เนี่ยรอยล้อรถเต็มเลยเห็นปะ มีเราอะเดินอยู่สองคนอะ
ไม่เป็นไรลำบากวันนี้เพื่อลำบากในวันข้างเอ้ยเพื่อสบายในวันข้างหน้าตอนนี้ยังอายุยังไม่เยอะใช่ไหมเราก็ต้องฝึกร่างกายไว้ไง
เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนั้นกัน โอ้ใหญ่มากอะจับเครื่องบินแล้ว นี่เขาทำจุดชมวิวให้เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะเนี่ยทำบันไดให้มีถังขยะให้ มีรั้วรอบขอบชิด งงมากอะเวลาเครื่องบินมาไม่มีใครแบบว่าวูว้าวูว้าบ้าแบบเราเลยนะ
ไม่มีใครแอคท่าเลย
ไม่มีใคร
เขาก็ถ่ายกันเงียบๆ
สุโก้ยอะไรอย่างนี้เลยอะ เงียบๆเหมือนนั่งชม ใบไม้ร่วง ไปละเดี๋ยวเจอกันใหม่ อาทิตย์หน้า
หน้า ขึ้นเครื่องแล้ว
บ้านนี้มีเลี้ยงหมูด้วยอ่ะโอ้ จะไปกิน
คุโรบุตะเหรอ
หมูดำด้วยนะ
เออคุณ
เขาเลี้ยงไว้กินหรือว่าเขาเป็นสัตว์เลี้ยง
เฮ้ยเลี้ยงไว้กินเหรอ
เดี๋ยวไว้ตกใจ
มันจะทุ่มเทไปหน่อย
แต่น่ารักอยู่เหมือนกันนะ กินแต่ผักนะ มีปาปริก้า มีข้าวโพดมี
นั่นสิ
ส้มมีแอปเปิ้ล โหกินแบบนี้จะอ้วนเหรอ
โอ้ แต่ก็อ้วนว่ะ